同学们好 สวัสดีเด็กๆระดับชั้นอนุบาลสามทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับเราชื่อออนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บทที่เจ็ดนะคือชื่อเรื่องว่า我的房间ห้องของฉันนั่นเองนะคะ อ่ะใครพร้อมแล้วนะคะ หยิบหนังสือเล่มสีฟ้าขึ้นมาค่ะ蓝色的书蓝色的书หนังสือเล่มสีฟ้านะคะ อ่าหนังสือเล่มสีฟ้าข้างหน้าจะเขียนเป็นเลขสองนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเนี่ยเปิดไปที่หน้าที่สิบเก้าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราซือจะพาไปทบทวนนะคะ เราซือจะพาเด็กๆเนี่ย ไปอ่าน นะคะ บทหน้าที่สิบเก้านะคะเด็กๆไปอ่านอันนี้ค่ะคำศัพท์กันนะคะ ทบทวนคำศัพท์ผู้ปกครองนะคะ ท่านใดอยู่ข้างๆบุตรหลานของท่านนะคะ รบกวนฝากเปิดหน้าที่สิบเก้าให้เด็กๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเนื้อเรื่องนะคะ เราจะพาเด็กๆไป ฟู่สีเซิงฉือ ทบทวนคำศัพท์ คำแรกของเราคือคำว่า跟老师读อ่านตาม老师นะคะ再读两遍อ่านสองรอบ椅子椅子เก้าอี้床床เตียงนอน桌子桌子โต๊ะ书架书架ชั้นวางหนังสือ房间房间ห้อง ผีฉิวผีฉิว ลูกบอล หลี่ หลี่ ข้างใน เด็กๆคนไหนนะคะที่ ฟังไม่ทันนะคะ สามารถย้อนคลิปกลับไป ดูใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วพูดตามเหล่าสื่อได้เลยนะคะ จาง จาง ตัว จางจางตัวจะใช้กับคำว่าฉวง หรือว่าจัวจืนะคะเด็กๆ วิธีการใช้ก็คือ อี้จางฉวง อี้จางฉวง เป็นลักษณะนามนะคะ จางตัวนี้เป็นลักษณะนาม จะแปลว่าเตียงหนึ่งเตียงนั่นเอง หรือว่าเตียงหนึ่งตัวก็ได้นะคะ อีกหนึ่งประโยคนะคะก็คือ อี้จางจัวจื อี้จางจัวจื แปลว่าโต๊ะหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ หา ป่า ป่า ตัว เก่งมากค่ะ อ่ะ ตัวป่าตัวนี้นะคะ ป่าตัวนี้ เห็นเมาส์สีแดงๆออกสื่อไหมคะเด็กๆ ป่าตัวนี้เป็นลักษณะนามของคำว่า อีจือ ที่แปลว่าเก้าอี้ แล้วก็ฉือจือนะคะ ประโยคตัวอย่างเช่น อี้ป่าอีจือ อี้ป่าอีจือ แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ป่าแปลว่าตัว อีแปลว่าหนึ่งนะคะ อีจือแปลว่าเก้าอี้ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าเก้าอี้หนึ่งตัวนั่นเองนะคะ ส่วนประโยคที่สองนะคะคือ อี้ป่าฉือจือ อี้ป่าฉือจือ อีแปลว่าหนึ่งนะคะ ป่าแปลว่าตัวเป็นลักษณะนามนะคะ ส่วนฉือจือแปลว่าไม้บรรทัด ประโยคนี้ก็จะแปลว่าไม้บรรทัดหนึ่งอัน เราจะไม่แปลว่าไม้บรรทัดหนึ่งตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาจีนนะคะ ฉือจือลักษณะนามของฉือจือก็คือคำว่าป่า แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเราจะไม่เรียกว่าไม้บรรทัดหนึ่งตัวนะคะ เราจะเรียกว่าไม้บรรทัดหนึ่งอันนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันนะคะ สามารถย้อนคลิปวิดีโอไปฟังใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อทำความเข้าใจนะคะเด็กๆต่อมาเราสื่อจะพาเด็กๆไปอ่านเคอร์เวิร์นนะคะ เด็กๆสามารถดูได้ที่มุมข้างล่างซ้ายมือนะคะ หน้าที่สิบแปดนะคะ หน้าที่สิบแปดนะคะ เคอร์เวิร์นบทเรียน 跟老师读อ่านตาม老师นะคะเด็กๆ我的房间里有一张桌子。
三把椅子，一张床，一个书架和一个皮球。好โอเคค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะอ่ะ再来再来读一遍นะคะอ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะตามเมาส์เราซื้อเนาะเด็กๆ我的房间里有一张桌子，三把椅子，一张床，一个书架和一个皮球。โอเคค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะอ่ะต่อมานะคะเด็กๆต่อมาเราจะให้เด็กๆเนี่ยทบทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะคำแรกเห็นม้าเราซื้อไหมคะอ่าในประตูประตูแรกนะคะอ่านว่าอะไรคะเด็กอ่าเก่งมากค่ะอีจื้ออีจื้อแปลว่าอะไรคะเด็กๆอ๋อมีคนตอบถูกอีจื้อแปลว่าเก้าอี้นั่นเองค่ะต่อมาคำต่อมานะคะประตูตรงกลางนะคะประตูตรงกลางอ่านว่าอะไรคะเด็กๆอ๋อเก่งมากค่ะจัวจื่อจัวจื่อแปลว่าโต๊ะนั่นเองค่ะเก่งมากค่ะเด็กต่อมาประตูสุดท้ายนะคะประตูสุดท้ายอ่ะอันนี้อ่านว่าฝางเจียนฝางเจียนฝางเจียนแปลว่าอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะฝางเจียนแปลว่าห้องแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสามคำศัพท์นี้นะคะลักษณะนามของเขาคืออะไรไปดูกันเลยค่ะอันแรกประตูแรกนะคะเราย้อนกลับมาที่ประตูแรกเห็นมาหลอกสวยไหมคะประตูแรกอันนี้อีจื้ออีจื้อแปลว่าเก้าอี้ลักษณะนามของเขาคือคำว่าอะไรคะเด็ก อ๋อเก่งมากค่ะ ลักษณะนามของเขาคือคำว่าป่า ป่าแปลว่าตัว ปียูชั่วอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะคะ อ่านว่าอะไรคะเด็กๆอ่าอ่านว่าซานป่าอีจื้อ ซานป่าอีจื้อแปลว่าเก้าอี้กี่ตัวคะ สามตัวนั่นเองค่ะ ต่อมา ประตูที่สอง อ่านว่าจัวจื่อจัวจื่อแปลว่าโต๊ะ ลักษณะนามของเขาคืออะไรคะเด็กๆอืม บางคนตอบถูก บางคนยังเอ๊ะสับสนอยู่ อ่ะ คำนี้นะคะอ่านว่าจาง จางที่แปลว่าตัวเป็นลักษณะนามของจัวจื่อนั่นเองนะคะ อ่ะ ประโยคเช่น เหลี่ยงจางจัวจื่อ เหลี่ยงจางจัวจื่อ โต๊ะสองตัวนั่นเองค่ะ ต่อมาประตูสุดท้ายนะคะคำนี้อ่านว่าฝางเจียนฝางเจียนแปลว่าห้องนั่นเอง ลักษณะนามของเขาอยู่ในบทเรียนเลยที่เราซื้ออ่านให้ฟัง มีไหมคะ อ๋อ อันนั้นไม่มีเนาะ <laughs> อ่าลักษณะนามของเขานะคะ คือคำว่าเก้อนั่นเอง เก้อที่แปลว่าอัญชินลูกนะคะ หรือว่าลักษณะนามเกี่ยวกับคนนั่นเองนะคะอ่ะประโยคก็คืออีเก้อฝางเจียน อีเก้อฝางเจียนก็คือห้องหนึ่งห้องนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาคำนี้ คำแรกเลยประตูบานแรก ชูเจีย ชูเจียแปลว่าอะไรคะเด็กๆอ่าเด็กๆรู้อยู่แล้วว่าชูแปลว่าหนังสือ ชูเจียเราก็เดาไปเลยว่าอ่ามันคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ ชั้นวางหนังสือนั่นเอง ต่อมาคำนี้คือคำว่าอะไรคะเด็กๆอ่าเก่งมากค่ะเด็กๆดู ดูการวาดนะคะ เหมือนเปรียบเสมือนกัน อันเนี้ยเป็นหัวเตียงเป็นเตียง ส่วนอันเนี้ยมู่เนี่ยคือคำว่าไม้เป็นคนนะคะ คำนี้ก็คือฉวงฉวงแปลว่าเตียงนอนนั่นเอง ต่อมาคำสุดท้ายคำนี้ คำว่าอะไรคะเด็กๆอ่าผีฉิวผีฉิวแปลว่าอะไรคะเด็กๆลูกบอล แล้วทีนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าสามคำศัพท์นี้ลักษณะนามของพวกเขาคืออะไร นะคะ ย้อนกลับมาที่ประตูบานแรกชูเจียชูเจียชั้นวางหนังสือ ลักษณะนามของเขาคือคำว่า เกอร์ เก้อที่แปลว่าอันชิ้นลูกนะคะ ตัวอย่างเช่น一个书架一个书架ก็คือชั้นวางหนังสือกี่อันคะเด็กๆหนึ่งอันนั่นเองค่ะต่อมาประตูตรงกลางฉวงฉวงแปลว่าเตียงนอนลักษณะนามของเขาคือคำว่าจาง จางที่แปลว่าตัวสามารถใช้กับจัวจื่อแล้วก็ฉวงนะคะเด็กๆ比如说一张床一张床เตียงหนึ่งเตียง หรือว่าเตียงหนึ่งตัวก็ได้นะคะต่อมาประตูสุดท้ายนะคะอ่านว่าผีฉิวผีฉิวแปลว่าลูกบอลลักษณะนามของเขาคือคำว่าเก้อ เก้อ比如说เช่นคำว่า一个皮球一个皮球ลูกบอลหนึ่งลูกนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหน ฟังไม่ทันนะคะสามารถย้อนคลิปกลับไปดูเพื่อทำความเข้าใจสามารถอ่านตามเหล่าซื้อก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ เด็กๆค่ะ เรามาถึง จั่วแย่นะคะ จั่วแย่คือการบ้านนะคะเด็กๆอ่ะสำหรับคนที่เรียนออนไลน์นะคะ จะเขียนไว้ข้างบนขวามือแบบนี้นะคะ จะใช้สมุดเล่มแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่ นะคะ เรียนออนไซต์นะคะ จะได้สมุดแบบนี้ข้างล่างจะเขียน วิชา จีน จีนหลักอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็มี ชั้นอยู่ข้างบนมุมขวามือนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ ทำการบ้านโดยการเขียนลำดับขีดปีซุ่นนั่นเองนะคะ จะมีคำว่าอีจื้ออีจื้อที่แปลว่าเก้าอี้ค่ะ แล้วก็คำว่าชูเจีย ชูเจียแปลว่าชั้นวางหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราจะมี ตัวอย่างให้ดูส่งให้ในไลน์นะคะเด็กๆ
โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราซื้อฝากเด็กๆนะคะ เปิดหนังสือแล้วอ่านคำศัพท์ตามคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ เพื่อทำความเข้าใจเด็กๆคนไหนที่ออกไปข้างนอกบ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่แมสนะคะ ถ้าเป็นไปได้ใส่แมสสองชั้นนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าล้างด้วยสบู่นะคะ อ่าสำหรับวันนี้同学们再见บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะเด็กๆ